กินไอติมนำกันเด้อพี่น้อง ของหมักเอง เอาขนมข่อยมาเอาขนมกับไอ้นมมาให้ มีอ้ายทางอเมริกาเพิ่นฝากมาให้
ใช่
อ้ายทางอเมริกาพุ่นแหละ ผมจะเอาไปใส่บัดนี้ มีตู้เย็นอยู่ในวัดเนี่ย ได้มาเด้ออ้ายเด้อขอบใจหลายๆ สุขสำบายดีพี่น้อง ว้าเสียเมื่อเมื่อเบิดผมบัดนี้ บ่ได้ถ่ายพี่น้องไอ้ตอนไอ้ตอนสื่อมาคนเดียว โอ้ได้หลายพี่น้องได้อย่างยังจะไปซื้ออยู่ ยังจะไปซื้อนมอีกฝั่งนั้นเองพี่น้อง เดี๋ยวเขายังจะไปซื้อนมซื้อขนมมาให้เจ้าหน่อย เจ้าหน่อยอยู่วัดนั่นแหละ ได้เคียงนะพี่น้อง หนังไหม้ แล้วก็ ปิ้งไก่ปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ที่ตายเขาจังเนาะ โอ้ดิ้นเนาะ เห็นของหมักพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ ได้แล้วพี่น้องของกิน อืมได้ที่มาเบิดบัดนี้ กินไอติมนำกันเด้อพี่น้อง ของหมักเอง สมัยนี้พี่น้องเพิ่งมาฮอดพี่น้องนะ มาคนเดียวพี่น้องไปคนเดียว ก็สิได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง มีขนม มีนม เอาพี่น้อง ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย มาให้จั่วหน่อยเน้นหน่อยในวัดในน้ำ แล้วก็ เฮาก็สิ มาจัดแจงเนาะว่ามีหยังแหน่ เฮาสิไปให้แบ่งให้ เน้นหน่อย พี่น้องเอ้ย โอ้ยไก่นี่ก็จะเป็นซอ อ่ะเฮามาเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่ ก็สิมี อันนี้เป็นกับข้าวสำเร็จพี่น้องเลย มีปิ้ง แล้วกับเคียง เคียงไว้ใส่ในครัวเรือนพี่น้อง เห็น บ่มี เคียงมันอึดในเรือนพี่น้องเลย มีเคียงอันเดียวไก่เลยซื้อมาเพิ่มอีกอันหนึ่ง นี่เดี๋ยวแมวกินเนาะหอยไว้สูงก่อน แล้วก็มีผลไม้พี่น้อง ผลไม้นี่ซื้อมาไว้ใส่ตู้เย็นเนาะ ไว้ให้น้องๆกับพ่อกับแม่กิน มีสาลี่แอปเปิ้ล แล้วก็ลำไยพี่น้อง ในกาจะมีปลาดุกอันนี้ ปลาดุกนี่ตายหมดเนาะ ตายนำก็มีพี่น้องเลย ตายตัวหนึ่งพี่น้องมาดูเดี๋ยวเอาไปออกมาหน้านี่เนาะไปออกมาหน้าตัวมันตาย มันตายมันตายเขาออกมาหน้ามันเห็นกินเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่ อาจจะเมื่อหน้าเลยพี่น้องมุ้ยใครอยู่เพื่อนตอน แต่ก็ยังมีอยู่ ในบล็อกมีพี่น้องนะ มีบักถั่ว กับผักพี่น้องนะ บักถั่วนี่ ในเฮือนหมักกินตำถั่วพี่น้องนะ ก็เลยซื้อมาเต็มที่เลยตำถั่ว ก็สิแบ่งออกมาเฮ็ดกินอยู่หน้าน้ำแล้วก็สิไว้กินมื้อแลงตอน อยู่บ้านน้ำเนาะ เดี๋ยวเราแบ่งเข้าตู้ก่อนพี่น้องนะ ตัวได้เอาออกมาหน้าตัวได้เอากินอยู่บ้าน เอาไปตั้มหน้านี่เนาะ โอ้ย ขอโทษด้วยพี่น้อง อันนี้เอาไว้เพื่อน มาหน้า มาหน้าของอะไรก่อน แล้วก็ปิ้งน้ำเนี้ยจ่อเมื่อหน้าน้ำเนาะ ว่าอีบ้านตัวนี้ อ๋อมากินอยู่หน้านี่ สองปิ้ง ว่าอีบ้านปิ้งหนึ่ง โอเค ไปแล้วมะนาวแยกไว้ อยู่ที่ อันนี้กินอยู่บ้าน ไปเอาเสียวเขาตู้ได้พี่น้องมัน ไปพี่น้องตอนนี้เราย่างลงมาหาเณรหน่อย ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ บ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่ เอาขอนมเอานมไปให้เพิ่น อืม มากันเด็กวัดต้อนรับพี่น้อง กิ๊กกี้ อืมนะมาเบียดพี่น้องนะ <laughs> อยู่บ่เนาะ จะมาไส มาแต่หน้าอ๋อ เอาขนมข่อยมาเอาขนมกับไอ้นมมาให้ มีอ้ายทางอเมริกาเพิ่นฝากมาให้
ใช่
อ้ายทางอเมริกาพุ่นแหละ อ่ะ ไว้เจ้ากินเด้อ ยามเจ้าหิว แล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวข่อยไปปากซ่องเดี๋ยวข่อยซื้อมาฝากอีก <laughs> ขอบใจอ้ายไหมอ้ายอ้ายทางอเมริกา
ขอบใจ
เด้อ ขอบใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่าผู้ใดเพิ่นว่าไผเพิ่นว่า เดี๋ยวอันข่อยไปอีกเทื่อหน้าข่อยสิเอามาให้เจ้าอีก พี่น้องมันจะเอาไปใส่บัดนี้ มีตู้เย็นอยู่ในวัดเนี่ย
อืม
มีบ่ โอ้ ผลไม้เพิ่นก็หลายพี่น้อง โอ้ ไปบัดนี้เพิ่น เพิ่นงงพี่น้องเอ้ย ไปเอาไปกินเด้อ เจ้าหิวไปแล้วบัด บัดมื้อเขาโรงเรียนแล้วบอกข่อยอีกเด้อมื้อเจ้าไปซื้อเครื่องเขาโรงเรียนเด้อ ไปเลยพี่น้อง
ไปมาอ้ายบ่พี่ชายไหนพวกมาหาย่าหาจะร่อยมีเรื่องไห้
<laughs>
น้อง
ย่าอันเพิ่นอ้ายเพิ่นทั้งเมกาหูครูบาเพิ่นเห็นในคลิปข่อยแหละ
เออ
เพิ่นเอ็นดูเพิ่นแพงเพิ่นเน้นน้อยว่าซะ
เออ
ซื้อขนมซื้อนมให้เพิ่นแนวซะ
เอออ้าวขอบคุณใจหลายเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อคลิปเพิ่นว่าจะเรียกคลิปเพิ่น
โดย อ้ายเพิ่นก็คนลาวนี่แหละเพิ่นอยู่ทางอเมริกา
อ้ายเพิ่นเล่า เออคลิปเพิ่นว่าจังได๋คลิปเพิ่นน่ะ
เนี่ยเห็นหรออ้ายตัวนี้น้อยเนาะจักปีละอายุเจ้าปีนี้จะน้อย
แปด
แปดแปดบ่ครูบา
เก้าปีเก้าปี
เก้าปีบ่เอ
เออ
อ
เออพาไปหาเพิ่นเด้อขอบคุณเพิ่นแน่จะน้อยขอบขอบใจเพิ่นอายุวันนะสุขะพละมันยืนเด้อให้โชคดีมีแฮง
เก้าปี เนาะ ให้ ให้พรเพิ่นแหน่
อืมอืม
ผู้เจ้าผู้เป็นเณรน่ะไว้
อืม
ผู้อยู่ในผ้าเหลืองน่ะ
เพิ่นแน่ไว้ไว้ไว้
ให้พรอ้ายเพิ่นแหน่ไว้
ไว้ให้พรเพิ่นแน่ไว้สาธุขอให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงพบแต่ความสุขความเจริญจะก็บอกไปดีหน่อยบ่อวยพรเพิ่นแน่
<laughs> เดี๋ยวเทื่อหน้า
บ่เป็น บ่เป็น
บอกข่อยมื้อใดสิไปอั่นเข้าโรงเรียนน่ะซื้อมิกซื้อปึ้มน่ะเครื่องเรียนน่ะบอกข่อย
เออ
เดี๋ยวสิไปซื้อให้อีก
มีเบอร์อยู่บ่เบอร์ก็เอามาให้ผักหญ้าเด้อผักกับเพิ่นไว้เด้อ
โดยโดย
เออไว้ไว้ไป
เข้าโรงเรียนปใดปีนี้เณรน้อย
ปสาม
ปสามบ่
ปสอง
เออ
เขาเงียบบันบอกปสองปหนึ่ง
โดย
ว่าเขาเงียบบันน้ำมงปสามปสอง
เออ
ยาวขึ้นปสองเลยจับขึ้นปสองเลยสนใจ
เขียนชื่อตัวเองได้แล้วยัง <laughs> โอ้ย
เทศเป็นได้เทศจบสุดบาทเป็นเลยได้
อืมหักเทศเก่งนะพี่น้องเอ้ย
คือ
มันเทศเก่งคือหยังนี่
มาซอยกันเด้อซอยในนี่แถวๆนี่สิ่งมันบ่แล้วทั่วสุบทพระจังหน่อยเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรมาเลยจดให้แน่เด้อ
โดยโดยเดี๋ยวสิบอกให้นะ
อืมอืมอืมแล้วมันเน เนตอง เนตอง
เณรต๋อง
สำเนียงตอง
เณรต๋องเณรต๋องน้อยอายุเก้าปีพี่น้องเอ้ย
แปดปีไป
แปดปีกำลังสิเข้าเก้าเลย
เขียวเก่าแล้วเขียวหล่อนเลยดิ
อืม
ถือหมาสกโดน
<laughs> เมื่อกันเลยน้อย
เออ
เมื่อนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอากับข้าวกับน้ำมากินอยู่หน้าแล้วไก่ก็ถ้าเรากินข้าวเที่ยงซ้ำนี่ไก่มารอกินอยู่หน้ารอกินเอามาสู่พ่อสู่แม่กินนำกินนำกันกินนำกันเนาะจังแซ่บ